เฮียพากูไปโรงพยาบาลพากูไปโรงพยาบาลกูพูดอย่างเงี้ยพากูไปโรงพยาบาล
เริ่ม
เอาอ้วกเหรอเอาอ้วกเลยเหรอ
อ้วกเลยอยู่ดีก็อ้วกเลยอ้วกแบบ
ยืนหมุนยืนหมุนยืนเป็น The Matrix เลยเหี้ย
โค้งมาเลย
อืม
แล้วก็มาถึงคำถามที่ว่า
อืม
มีคนเคยตายเพราะว่าโอเวอร์โดสกัญชาไหม
เดี๋ยวพูด ตรงนี้ก่อนเลยดีกว่าว่ากูเป็นคนที่ไม่ได้ใช้ ไม่ได้เป็นสายเขียวอยู่แล้วเคยใช้แต่แบบโหด
เคยใช้ ไม่ได้ประจำอ่ะ
ไม่ได้ประจำแล้วก็น้อยมากๆแต่ถ้าที่เป็นหลักก็
ไออิด ไม่แต่คือกูอ่ะอยู่กลางๆกูมีสามัญประจำบ้านแต่แบบไม่ได้แบบใช้ทุกวันไม่ได้ใช้ตลอดแต่อิดอ่ะจะค่อนข้างที่จะแบบบ่อยที่สุดใช่ไหม
<laughs> อ่ะมึงเนี่ยประมาณนี้เลย อ่า อ่า อืม
อืมทุกวัน
ทุกวัน
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดอะไรเขาจะได้รู้ว่าอ่ะอันนี้อยู่ประมาณไหนนี่ประมาณ
ประสบการณ์ประมาณไหน
อ่าโอเคโอเคโอเค
ไหนเออ และสิ่งที่เราพูดอ่ะมันก็แค่มุมมองของเรา
ใช่
เออโอเคปะ
มาเริ่มหัวข้อแรกคือ เท่าไหร่ ที่จะเรียกว่าแม่งมากเกินไป
อืม
อ่า
สำหรับตัวมึง
How much is too much สำหรับตัวกูเหรอ พูดให้ฟังแบบทั่วๆไปแล้วกันที่แบบว่าเวลา basic เริ่มต้นเวลามึงเดินเข้าไปซื้อในร้านเนี่ยมึงควรจะรู้อะไรบ้าง
อืม
การที่มึงจะ take กัญชาเข้าไปเนี่ยมึงควรจะรู้อะไรบ้าง basic เลยนะ
อืม
หนึ่งคือต้องรู้ปริมาณ มึงต้องรู้กันว่าไอ้ที่มึงจะ take เข้าไปเนี่ย มีปริมาณเท่าไหร่กี่มิลลิกรัม
อืม
ถ้าเป็นของกินที่เป็น edibles ก็คือกี่มิลลิกรัม
อืม
เริ่มต้นเลยถ้าเป็นแบบของชิ้นเล็กๆเช่นเยลลี่ gummy อะไรก็แล้วแต่เล็กๆมันจะอยู่ที่ประมาณ 3-5
อืม
มิลลิกรัม ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นอันที่น้อยที่สุด
ปลอดภัย
ปลอดภัยไม่ใช่ว่าปลอดภัยคือน้อยที่สุดสำหรับแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่า อ่าใช่
อืมอืม
ถูกไหม
อ่า
สำหรับคนที่จะเริ่มกินถ้ายังไม่รู้ว่าตัวเองกินได้แค่ไหนให้เริ่มแค่นี้ก่อน
อืม
3
อืม
5ไม่เกินนี้
อืม
แต่ edible อ่ะ
เออ
kick in แรงสุดนะ
ใช่คือ
เพราะว่ามันอยู่ในร่างกายเราตลอด
ใช่มันถูกย่อยโดยกระเพาะใช่ไหมมันใช้เวลาในการย่อยในการซึม
อืม
อืม
เข้าไปในเลือดอะไรเงี้ยมันเลยใช้เวลานานกว่าจะออกฤทธิ์ก็คือ1-2
อืม
ชั่วโมง
แต่ออกปุ๊บแม่งคือเต็มเต็มมาเต็ม
แต่ออกเต็มใช่
อืม
อันนี้คือชนิดที่หนึ่งคือแบบกิน
แบบกิน
อืม
สองแบบสูบแบบ smoke แบบเนี้ยก็คือแบบถามว่าเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าเยอะเกินไป
อืม
แต่ว่ามันจะมีอีกประเภทนึงที่แบบเขาเรียกว่า stoner ที่ โบ๊ะแล้วก็ร่วงลงไปเลย
ล่วงเลยพุ่งอย่างเงี้ยื
อ ม
ไปเลยคือ
ไปนี่คือตายเหรอ
ไม่ตายคือไม่ตายคือร่วงไปเลยก็คือสลบไปเลยหรือน็อกไปเลย
อ๋อ อ๋อสลบไปเลย
อ่าอ่า
หลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อ่า
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ฟื้นขึ้นมา
อ่าแล้วถ้าเป็นน้ำยา
ถ้าเป็นน้ำยาก็มีสิทธิ์เหมือนกันขึ้นอยู่กับ ความทนทานของแต่ละคน
ไม่เท่ากันด้วยเหมือนกัน
ใช่แต่ละคนอ่ะมี
อืม
tolerance ไม่เท่ากัน
อืม
อืม
อยู่ที่ว่าอย่างคนที่ใช้ความถี่บ่อยๆ
อืม
อย่างกูเงี้ยกูดูดบ่อยกูก็จะมีความทนกับการดูด
อืม อืม
เมื่อก่อนอ่ะ
อืม
ดูดแบบว่าทีนึง
อืม
ปื๊ดเดียว
อืม
ก็รู้สึกแล้ว แต่พอมึงดูดไปบ่อยๆบ่อยๆมันก็จะรู้สึกว่าไม่พออะ
อืม
อารมณ์คล้ายๆดูดบุหรี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
ของกินก็เหมือนกัน
อืม
ถ้ามึงใช้ทุกวันบ่อยๆ
อืม
มึงก็จะทนกับมันมากขึ้น
อ
อืมื
ม
แต่เพราะฉะนั้นคำว่าเท่าไหร่ถึงมากเกินไปก็คือ
อยู่ที่คน
อยู่ที่ประสบการณ์ความถี่ในการใช้ถ้าเริ่มแรกไม่ควรจะไปเยอะ
อืมอืมค่อยๆ
ค่อยๆไล่ไป
ค่อยๆค่อยๆไป
ไล่เลเวลไปไล่ไป
ดูว่าเราแม่งอยู่ตรงแบบเฮ้ยจำนวนนี้เท่านี้
อืม
ลักษณะแบบเนี้ยอ่ะเราชอบแบบ
อ่า
edible แล้วกินเท่าเนี้ยแล้วแบบอยู่เลยแบบนิ่ง
อ่า ใช่
อืม
สบายแล้วอ่ะเราอยู่เท่านั้นพอ
ใช่
อืม
คือพยายามศึกษาดูว่าแต่ละอันเนี่ยมันออกฤทธิ์กับร่างกายเรายังไง
อืมอืม
เราจะซึมซับ
อืม
ใช่
อยู่ stay อยู่กับเรากี่ชั่วโมง
อาจจะต้องถึง
อืม
อ่า
บอกไงมันต้องใช้เวลาในการศึกษาเข้าใจมันหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ คือ ที่ไทยอ่ะก็เห็นบ่อยที่แบบว่า กินเข้าไปแล้วก็เข้าโรงพยาบาล
อ้วกแตกนู่นนี่เออ
อ้วกอะไร นั่นอ่ะ overdose ของจริงนั่น
อืม
อืม
คือกินเยอะเกินไปคือ
ไม่รู้
ไม่ถูกปริมาณกูเชื่อว่า
อืม
มันมีหลายคนที่บอกว่าโหยลองปุ๊นลองดูดปุ๊นลองกินแล้วไม่ชอบ
อย่างนั้น
อืม
เพราะว่ากูคิดว่ามันเป็นเรื่องของfirst
อืม
impression อะ
อืม
แบบพอมึงไปเจออะไรที่แบบของอันหนึ่งของไม่ดีหรือมึง
อืม
overdose ก็คือปริมาณมากเกินไปอะ
อืม อืม
อืมก็จะ
แล้วมึงจะเป็น bad trip ก็คือแบบ
อืม
มึงจะมีประสบการณ์ที่แบบ
ประสบเฮ้ยครั้งแรกก็คือแย่แล้วอะมันก็จะกลายเป็น
ประสบการณ์แย่ อืม
ไม่โอเคเออ
anti ไปเลยไม่ผิดที่เขาจะ
อืม
anti แต่ว่าทุกคนเวลาเจออะไรที่มันไม่ดีในครั้งแรกอะใครมันจะอยากลองครั้งที่สองต่อ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องรู้ก่อนถ้าเราไม่รู้เรามีเพื่อนนี่เราก็ถามเพื่อน
อืม
ศึกษาจากเพื่อนเรียกเพื่อนมาคุยอะไรเงี้ยได้
โอ้โหข้อมูลอินเทอร์เน็ต
เยอะ
เยอะแยะมากมีวิธีในการแนะคำแนะนำในการใช้เนี่ยค่อนข้างรายละเอียด
ใช่ ใช่อยากให้รู้อยากให้ศึกษาจะเรื่องอะไรก็แล้วตามขอให้ได้ศึกษาให้รู้
อืม
อืม
ก่อนแล้วค่อยทำค่อยลองเว้ย
เราพยายามแบบศึกษาไอเนี่ยเว็บที่เป็นภาษาอังกฤษแบบทางการด้วย
อ่า
อืม
แบบว่าไม่ใช่แบบ
ถ้าอ่านออกนะ
เออถ้าแบบก็หา Google Translate อะไรก็ได้ที่แปลเป็นไทยเพราะว่ามันจะมีข้อมูลที่แม่นยำกว่า
อ่า
ใช่
เออเพราะบางทีคนบางคนเอาไปแปลแล้วแบบแปลมั่วอะไรเงี้ยอืม
อืม อืมอืม แล้วก็มาถึงคำถามที่ว่า
อืม
มีคนเคยตายเพราะว่า overdose กัญชาไหม
อืม อันเนี้ย คำถามเนี้ยคือก็ เท่าที่มีบันทึกไว้นะเท่าที่รู้นะ
อืม
คือยังไม่มีใครตายจากการโอเวอร์โดสกัญชา
อืม
อืมยังไม่เคย
ยังไม่เหมือนใช่มันยังไม่บันทึกเว้ยเพราะว่าคนที่บันทึกมันคือ
อืมยังไม่มีบันทึก
CDC หรืออะไรสักอย่างเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับ cannabis อะแล้วเขาก็จะบันทึกแบบคนเป็นอะไรเข้ามาเลย
อ่าอ่า คือ มันมีงานวิจัยเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยเว้ยเกี่ยวกับกัญชาว่า คนใช้เป็นยังไงใช้เยอะเป็นยังไงใครควรใช้ใครไม่ควรใช้อะไรเงี้ยมันมีข้อมูลเต็มไปหมดเลยแต่ว่า report ที่บอกว่า คนดูดกัญชาเยอะจนแบบช็อกตายอะไรเงี้ยไม่มี
อืม
คือ
อืม
การตายเพราะกัญชาไม่ใช่แบบว่าดูดกัญชาแล้วเดินออกไปท้องถนนแล้วโดนรถชนตายอันนั้นไม่นับนะว่าตายเพราะกัญชานะอันนั้น
อันนั้นไม่นับ
อืม
มึงเมาแล้วมึงไปทำอะไรไม่รู้เอง
อืม
อืมอืม
แต่
อืม
คือโอเวอร์โดสกัญชาตายเราหมายความว่าดูดมากแล้วแบบช็อกคาที่แล้วก็หายใจไม่ออกตายหรืออะไรเงี้ยยัง
อืม
อ่า
ไม่มี
ไม่มีใช่
ยังไม่มี
ใช่แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์โอเวอร์โดสกันหน่อย
อืม
มันต้องมีบ้างอ่ะ
มีมันต้องมีอยู่แล้วเฮีย
เอาเราเริ่มจากใครมึงเคยไหม
อ่าท็อปมัน
เฮ้ยดีอ่ะ
เรามาเดี๋ยวไล่ที่อิดเดี๋ยวอิด
ท็อปมันไม่เคยแบบมันไม่ค่อยดูดไงเพราะฉะนั้นมันไม่รู้ว่าปริมาณแค่ไหนเยอะน้อยถูก
ใช่
อ่า
ป่ะ
ใช่
มันความเสี่ยงในการโอเวอร์มันเยอะที่สุด
เอางี้กูเนี่ย
เออ
คือเด็กของที่อิดมันพูดเลยเว้ยเมื่อกี้คือไม่รู้ปริมาณของตัวเอง
อืมอืม
อ่า
แล้วก็ไปซัดซะเยอะเพราะว่าพอมันไม่รู้ ว่ามันจะมาเมื่อไหร่พอมึงดูดไปตอนนั้นกูดูดน่าจะแบบว่าน่าจะเป็นขวดสักแบรนด์
ใช่
สักแผ่นหนึ่ง
นึงเออนั่นแหละแล้วก็สายยางแล้ว
อืม
อ่า
ก็นั่นแหละแล้วก็ดูดปื๊ด ไม่มา
อืม
เพราะว่าแบบว่าเอ้ยยังไม่รู้ไงว่าแบบว่าอันนี้มันก็ต้องรอเออยังไม่ฮิตหรือว่ามันจะไม่มาวะ
มันเข้าหรือไม่ฮิตหรืออะไรอย่างงี้ อ่า
ก็เอาอีกปึ๊บสักพักมันเหลืออยู่นิดนึงอยู่แล้วเว้ยพี่เขาก็บอกกูว่าเอาให้หมดเลยเอาให้มันโบ๊ะอ่ะเออให้มันโบ๊ะกูเอาดิเพราะว่ามันยังไม่มา
อ่า
อืม
ตอนนี้มันไม่มากูคิดว่ากูเทคได้ เพราะว่าก่อนหน้านั้นต้องบอกว่ากูเคยแล้วแต่ตอนนั้นกูลอง2ที
อืม
อืม
แล้วมันพอดีกู
อืม
มันกำลังเพลินๆแต่ครั้งเนี้ยมันดูที่จะมากเกินไปเลย
อืม
อืม
แล้วกูก็ดูดปุ๊บโพะ
ใส่ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรกูว่าโอ้ดีเพลินสักพักนึงแหละ
ยังไม่หายโบ๊ะละ
อืม
แม่งแบบ ทุกวินาทีมันหายไปทุกวิเลย มันแบบ
มันวูบอ่ะมึง
ปึ๊บปึ๊บมันวืบ
อ่า
มันโลกมันไม่ได้หมุนนะเว้ยแต่มันช็อกอ่ะ
เออเออ
อ่า
มันเหมือนแบบ มันเกินที่มึงจะเทคไหวแล้วแบบทุกวินาทีกูแบบมันไปเลยอ่ะมันหลุดมันหายไปทุกๆวิแต่พอกูจำอันนี้ได้กูก็หายเสร็จแล้วกูไปกับลูกพี่ลูกน้องกูไงลูกพี่ลูกน้องกูก็เซียนเรื่องนี้อยู่อะไรเงี้ยมันก็รู้หรอกว่าอาการกูเป็นไงมันก็ไม่ได้แบบตกใจอะไร
อ่า อ่า อืม อ่า
เพราะว่ามันเข้าใจว่ากูอาจจะเทคเยอะเกินไปอะไรเงี้ยมันก็คอยดูแลกูอะไรเงี้ยแล้วแบบกูก็แบบเฮียพากูไปโรงพยาบาลพากูไปโรงพยาบาลกูพูดอย่างเงี้ยพากูไปโรงพยาบาล
อ่า เริ่มวิตกกังวล
กูเริ่มวิตกกังวล
panic panic
เออ
panic กูแบบพากูไปโรงพยาบาลหน่อยดิพากูไปโรงพยาบาลซึ่ง ลูกพี่ลูกน้องกูอ่ะมันเข้าใจ
อ่าอ่า
อืม
มึงไม่เป็นอะไรหรอกมันก็พากูกลับบ้านเสร็จแล้วกูก็อ่ะ ชิลๆกูก็นอนได้ไม่เป็นปัญหาไม่ได้อ้วกไม่ได้แบบ
อ่า ใช้เวลากี่ชั่วโมงในการแบบกลับมา
ไม่นอนเลยกูต้องนอน
อ๋อนอน
หายไปเลย
ใช่เพราะว่าแบบ
นอนไปเลย
กูอยู่ยาวมากตอนนั้นแบบเป็นชั่วโมงมันก็ยังไม่หายอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่าต้องนอนต้องนอน
แต่สำหรับกูกูรู้สึกว่าอันนั้นอะกูใช้มากเกินไป
อืมอืม
เออกูควรจะสมมติสองฮิตนี่ก็พอแล้วแบบสองทีปึ๊บปึ๊บเนี่ยเท่านี้กูรู้สึกว่ากูสบายตัวแต่วันนั้นคือมันมากกว่า2
อืมอืม อืม
อ่า
เออมัน 3 4กูก็เลยแบบว่าเออเข้าใจกูไม่ได้โทษที่กัญชาแต่กูโทษที่ตัวเองที่แบบกู
โอเค
ไม่เข้าใจมันเองอ่ะ
ไม่รู้ ไม่เข้าใจกูไม่ได้รู้จักมันเองกูก็เด็กห้าวคนนึงแบบสมัย
อ่า
อืม
ตอนมัธยมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออก็ประมาณนั้น
ก็นั่นแหละประสบการณ์ส่วนใหญ่ของคนหลายๆคนก็จะประมาณนี้
อืม
อืม
ใช่
ของมึงเป็นไงตั้ม
ของกูอ่ะโอ้ยกูมีหลายรอบเหมือนกันนะ
เอาที่แบบที่สุดเลย
เคย บ้าน
ทีแรกไหม
ที่สุดเลยเหรอ
อืม
ที่สุด โห ตอนนั้นมาคือมาอเมริกาใหม่ๆเลย แล้วก็เหมือนพี่เขาก็ยื่นแบบเป็นจอยมาให้
อืม
แต่จอยอ่ะมันจะผสมพวกแบบ tobacco อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เออแต่ซึ่งกูเป็นคนแบบไม่ดูดบุหรี่แต่กูดูดปุ๊น
อ่า
แต่กูแบบ เฮียอยากลองว่ะคืออันนั้นเป็นจอยแรกที่อยู่ในอเมริกาคือไม่เคยลองปุ๊นในอเมริกามาก่อนแต่รู้ว่าแม่งของดีแน่นอน
อืม
อืม
ก็เลยเออลองก็ลองว่ะปกติตัวเองไม่ดูดบุหรี่ด้วยไง
อืม
ก็สัดไปพี่สองคนอ่ะจอยแบบร้านแบบแน่นๆเอออ้วนๆอ่ะ
อ้วน
rotate ปั๊บสองคนสวิตช์กันไปสวิตช์มาปึ๊บปึ๊บ ผ่านไปประมาณสัก10 นาทีอ่ะ เริ่มแบบ วู วู
วิววิว
คือเห็นรถผ่านอ่ะแล้วมองรถไง
ฟู
อยู่อย่างเงี้ย
ฟู มันเร็วหรือมันช้า
มันเหมือนมันเร็วเว้ยแต่มันช้า
ช้ามันช้า
เออมันช้า
อย่างเงี้ย แล้ววู้ไปวู้มาแม่งอ้วก
เอามึงอ้วกเหรอเอามึงอ้วกเลยเหรอ
อ้วกเลยอยู่ดีก็อ้วกเลยอ้วกแล้วพอหลับตาปุ๊บภาพแม่งแบบ ฟับฟึบฟับภาพไอ้วูวูยังอยู่ในหัวอยู่
อ๋อมันฟืบฟ้าฟืบฟ้า
อ๋อ
ฟับฟึบฟับ
อ๋อหลับตาไม่ได้
แล้วก็ลืมตามาอ้วกอยู่
โอ้ย
คือตอนนั้นคือไม่ไหวคือแบบเซแบบพี่เขาก็แบบไอ้เหี้ยเอาแล้วตอนนั้นก็ตัวกูก็ใหญ่ไง
อืม
เออ
มาพาไปนั่งพิงรถไม่เอาไว้ในรถเดี๋ยวกูอ้วกในรถพิงล้อรถ
เอาไปนั่งพิงรถเอาไปนั่งพิง
โอ้ อ้วกอ้วกอ้วกแล้วก็แบบโอ้ยเหี้ย กูว่า กูเคยดูดจอยหนึ่งแล้วไม่เป็นไรเว้ยแต่อันเนี้ยกูคิดว่าร่างกายกูอะ
อืม
พูดตรงไม่เคยดูดบุหรี่มาก่อนมันอาจจะไม่ชินกับ tobacco ที่ผสมกับปุ๊นมาก่อน
อืมอืม
มันเลยแบบโดนเต็มๆหรือไม่ก็
ปริมาณไหม
ไม่หรือไม่ก็ปุ๊นที่เนี่ยแม่ง THC แม่งสูงจัด
อืมอืม
แบบของดีจัดอะไรเงี้ยแบบมันเยอะก็เลยไปเร็ว
ถ้าฉะนั้นน่ะถ้าการที่มึงกำลังจะดูดอะไรถ้าเรารู้ปริมาณของมัน
อืม
หรือว่าอันนี้เป็นพันธุ์ไหนก็ค่อนข้างที่จะดี
อืม อืม
ถูกป่ะ
จริงๆอ่ะพอมันมาเป็นแบบสูบแบบจอยหรือแบบ
อืม
pre-roll อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือปริมาณมันค่อนข้างกะยากแต่กูรู้สึกว่ายังไงมันก็น้อยกว่าของกิน
ใช่
อืม
เออคือมึงสามารถที่จะแบบนิดนึง
อ๋อลองเทส
ก็ได้ลองแบบลอง test ลองอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าจะเอาให้เข้าเลยก็คือก็ต้องแบบมีการ
อ่า
อืม
เก็บไว้ก็ต้องสูบเป็นอะไรเงี้ยก็ต้องแบบต้องรู้วิธี
ซีดซีด ตอนนั้นซีดเลยตอนนั้นซีดซีดอย่างเดียว
เออมันก็เข้าของมันได้อะไรอย่างเงี้ย
เออก็ตอนนั้นก็เละแบบอ้วกแล้วก็ไม่ได้ถือว่าเป็น bad trip นะแค่รู้ว่าเอ้ยไอ้เหี้ยเราไม่รู้ว่าหนึ่งเราต้องดูด้วยว่า
อืม
เหมือนมันเกี่ยวกับร่างกายด้วยนะถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงอ่ะ แม่งก็เหมือนแบบสู้ไม่ไหวอ่ะเพราะเหมือนมันทีอ่ะมันไปสู้กับจิตใจเว้ย
อืม อืม
แบบสู้กับแบบสมองของเราเหมือนกันแบบ
อืม
อืม
ถ้าเรามัน handle ไม่ได้แม่งก็ไปเหมือนกัน
อืม
เออมันมีส่วน ก็ประมาณนั้น
อ่า
อ่ะของมึงอ่ะ
ของกู Overdose ที่สุดเลยนะแล้วจะจำได้นะ คือกูอะ ลองดูด ไอ้ที่เขาเรียกว่าแว็กซ์
โอ้ย
ที่เป็นแบบ
ขี้ผึ้งขี้ผึ้ง
ขี้ผึ้งเหลวๆสีเหลืองๆเออคือกูอะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนคือก่อนหน้านี้กูอะดูดทุกแบบเลยเว้ยจนแบบรู้สึกว่าตัวเองอะไม่ไหว
เป็นสกัดอะสกัดมาอีกรอบนึงอะ
ดูดตั้งแต่ดูดบ้องใช่ไหมดูดบ้องแบบมา ตลอดจนรู้สึกว่าโหดูดบ้องแม่ง เหนื่อยรู้สึกว่าใช้พลังเยอะแล้วก็แสบคอ เออก็เปลี่ยนบ้องเอาบ้องใหญ่บ้องเอาทุกอย่างเอาบ้องที่มันดูดแล้วไม่แสบคอ
อ่า
จนกระทั่ง ไปเจอ อันหนึ่งที่เป็นเวฟที่เป็นแบบไม่ต้องจุดไฟอ่ะที่ใช้ความร้อนอบแล้วก็
อ่า อ๋อที่เป็นปากกา
เออเป็นปากกาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จนไปเจออันนั้นก็รู้สึกว่าโห เฮ้ยมันดีกับการสูบของกูมากอะไรอย่างเงี้ยมันไม่แสบคอมันได้ flavor มันนุ่มมันหอมมันแบบ
อ่าอ่า
ชอบก็ดูดอันนั้นมาแต่พอดูดไปเรื่อยก็เริ่มแบบไม่เมา เริ่มแบบไม่ค่อยยึดละก็เปลี่ยนมาเป็นดูดปากกา concentrate คือเปลี่ยนมาเรื่อยอ่ะเปลี่ยนมาเรื่อย
อืม
จน ไปถึงจุดที่ไอตัว wax เนี่ยคือตอนนั้นอ่ะ ดูราคาแล้วแพงเห็นแล้วแพงมากก็รู้สึกว่า
ประมาณเท่าไหร่
อุ้ยกำนึงแม่งก็70-80 เหรียญอยู่นะ
โอ้ย2-3 พัน
เออคือแพงอ่ะคือปริมาณที่ได้มานี่เออแบบพับมาในกระดาษแบบแบนๆอ่ะ
จิดเดียวอ่ะ เออเออ
กางออกมามีอยู่แค่เนี้ย
เออ70 เหรียญเออประมาณ
อี
70-80
นี้
อ
แล้วอ่ะเออ
แหละปลายนิ้วก้อยอ่ะ
ืม
ไอ้เหี้ยแล้วกูอ่ะก็แบบรู้สึกว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันคืออะไรวะ
อืมไม่รู้ไม่รู้เริ่มจากไม่รู้ก่อน
ไม่รู้ไม่รู้
อืม
ก็ดูดดอกสดอะไรมาตลอดก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ย น่าจะ น่าลอง
อ่า
อยากรู้มาก
อ่า อ่า
อ่า
ก็เลยซื้อ
อ่า
ยอม ชวนรุ่นน้อยคนหนึ่งมาหุ้นกันซื้อ ไอ้เหี้ยไอ้ 710 เหี้ยอะไรของมันอ่ะ
อืมอืม
อันตัวนี้เลยพี่มันเป็นสกัดมาเป็นเกล็ด ตัวที่กูดูนะมันเป็นเกล็ดแบบเหมือนเกล็ดน้ำแข็งอ่ะ
สโนว์เฟก
อ่า
เออเป็น snowflake เลยเป็นพวงๆเหมือนองุ่นเล็กๆ
อ่า
อ่า
ๆคือตักขึ้นมาคือแบบขาวแบบเป็นคริสตัลอ่ะ
อ่าอ่า
อ่า
เออสวยแบบสวยมากแล้วคือตอนที่ดูดอ่ะก็คือมึงต้อง heat ไอตัว bowl อ่ะให้มันได้อุณหภูมิแล้วมึงก็หย่อนตัวนี้แล้วก็ปิด
อ่า อ่า
เพื่อให้มัน burn
อ่า
อ่า
ไอตัวเนี้ยแต่ว่าคือตัวเนี้ยมันดีคือว่ามัน burn แบบ 100% burn แบบไม่
อื ม
อืม
สารตกค้าง
มีสารตกค้างเออ
อืม
อ๋อ
ไม่เหมือนมันจุดไฟ
อืม
เออเออ
เออ คือกูอ่ะไม่รู้ว่าแค่ไหนถึงจะเรียกว่า เกิน
เออ
กูก็ใส่ไปเลยแบบเต็มช้อนแบบพูนๆอ่ะ
อ๋อเออมันไม่มีข้างกล่องหรือไม่มีอะไรบอกมึงเลยเหรอ
คือก่อนหน้านั้นอ่ะก็คือแบบลองแบบทีละนิดทีละนิดมาแล้วเว้ยเออแบบหยอดนิดนึงดูด
อ๋อ
คือมันหอมมากคือแบบ feeling คือมันดีมากมันรู้สึก
อืม
clean มาก
อ่า
แบบ ประทับใจอะ
เขาเรียกว่าแว็กใช่ไหม
wax dab dab มันคือการ dab
แดบแดบ
อืม
คืออันเนี้ยครั้งแรกของกูอะคือกูอะไปลองที่ร้านขายปุ๊น
อืม
อืม
ตอนนั้นอะมันยังไม่ถูกกฎหมายที่นี่ยังไม่ถูกกฎหมายคือมึง
อืม
ต้องมี prescription
ต้องมี prescription
อืม
กูมี prescription กูก็ไปซื้อปุ๊นแล้วก็ทุกครั้งที่ไปร้านเนี้ยมันจะมีไอ้
อืม
dab แท่นเป็นแท่นตั้งอยู่เปิดประตูเข้าไปคือเจอเลย
อืม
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 เป็นเอาไว้แบบ welcome
Welcome Dab
อ๋อ welcome ปึ๊บมาลองก่อน
welcome เออ มึงเปิดเข้าไปปุ๊บ อะไรเสร็จปุ๊บ you want a free dab man
อ๋อฟรี
ทิปไป
อืม
5 เหรียญ10 เหรียญ
อ๋อทิป
ดึง
ดึง
แล้วมันเอาให้มึงคือแบบ คือของฟรีอ่ะไอ้
อ่า
เออ
เหี้ย show your appreciation
อืม
กูก็ใส่เลยป๊าบโอ้โหดีวันนั้นคือขับรถคือแบบ
ไม่แนะนำไม่แนะนำ
ไม่แนะนำนะ ไม่ควรนะ
ไม่ไม่
แต่กูอะตากูแม่งแบบเป็นประกายมากทุกอย่างคือแบบเคลียร์มากภาพชัดแบบ
เออ
อันนี้ไม่ดีนะขับรถไม่ดี
อันนี้ไม่ดีไม่ดีคือกลับมาบ้านแล้วแบบพักผ่อนคือแบบโอ้โหประทับใจก็เลยไปหามาลอง อะไรเนี้ย ไอตัวที่ไอที่ลองวันนั้นอ่ะคือแบบมันก็เยอะเกินไปกูบอกเลยว่าเยอะเกินไปว่าตักมาแล้วก็แบบ
ช้อนพูนพูน
ช้อนพูนๆแล้วก็ใส่
วันที
สองรอบอ่ะจนหมดอ่ะ ตัก สองรอบจนหมดแล้วก็แบบ ไม่มีใครอยู่บ้าน
อ่า
แฟนไปทำงาน
อ่า
อยู่ในห้องคนเดียว ยืนอยู่หน้าทีวีอ่ะ แพตตี้ออกไปทำงานตอน5 โมงอ่ะ
เออ
กลับมา5 ทุ่มอ่ะกูยังยืนอยู่เลยอ่ะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
โอ้ย
จริงปะ
ไปเลย
6 ชั่วโมง
กูไปแบบ
เฮ้ยยังยืนอยู่หน้าทีวี
แต่หมุนหมุนหมุนแบบ
โอ้ย เออ
multiverse แบบแต่กูยืนนะ
เออมันยืนหมุนยืนหมูยืนเป็น The Matrix เลยเหี้ย
โค้งมาเลย
เออ
เออไอ้เหี้ยแล้วแบบยืนแล้วก็นอนลงไปนอนที่เตียงแล้วก็หมุนหมุนแล้วก็ขึ้นมายืนอีก
โอ้โห โอ้โห
คือกูไปแบบไปไม่รู้เรื่องเลยอ่ะไอ้เหี้ยจนแบบแฟนกลับมาแล้วแบบ
เออ
สภาพกูคือแบบ เหมือนคนพิการอ่ะคือแต่ในหัวมันอยู่นะเว้ย
รันอยู่รันอยู่
เออ
เหมือนแบบจิตมึงอ่ะอยู่เนี่ย
อืม
แต่มึงนอน
ไม่รู้เรื่อง
มึงก็ยืนแบบ
เหมือนคนเอามาฟาดแดก
เอาฮะเออเออกูนะกูเอ
พูดไม่ได้แต่ไม่
เออเออ
อจริงๆไม่มันจะอ้วกจะอ้วกแต่มันไม่ออกเว้ย
อ้วกไม่ไหลฮะ
แต่มึง
ไม่มีแรง
ไม่มีแรงเออไม่มีแรงมันไปแบบ
ไม่แรงอ๋อ ก็
นั่นคือกูรู้สึกว่านั่นอะ overdose ของกูละ
อืม
แต่ทรมานนะยอมรับว่าทรมาน
อืม
อ๋อทรมาน
ทรมานเลยอ่ะ แล้วก็แบบคืนนั้นก็คือไอ้เหี้ยไปรับก็คือไปรับไม่ได้อะไรไม่ได้ก็คือแบบ
อืมอืม
ก็ให้แพทกลับมาเองอะไรเงี้ย
อ่า
เออกลับมาเสร็จแม่งต้องมา ป้อนน้ำกูอีกไอ้เหี้ย
เออบอลน้ำ
เออแม่งกูบอกเลยว่าเออวันนี้เรา
<laughs> บอลนะ
Overdose คือแบบ
เออ
เออ
เวอร์ไม่รู้เรื่อง
เออเออ
ที่ไอ้นั่นน้ำลายย้อยอ่ะโห
เข้าใจเลย
กูเข้าใจกูก็ย้อย
อ๋อเออ ต้องนอนไหม
ต้องนอนต้อง
นอนนอน
นอนจนตื่นมาอีกวัน
นอน
นอน
นอนกินน้ำนอนกินน้ำ
นอนแต่ไม่หลับ
อ่ะนอนแต่ไม่หลับ
นอนแต่ไม่หลับมึงหลับตาอย่างนี้แหละแต่หัวมึงยังหมุนแบบ
เออโหมันแล่นอยู่
เออเออ
แม่งข้างในมันยัง
กรึบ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 
จนท้ายมึงต้องแบบลุกขึ้นมาแล้วก็
โอ้โห
multiverse ดิ multiverse
กูยืนอยู่อย่างเงี้ย เข้าไปในห้องน้ำเปิดไฟแล้วก็แบบยืนหน้ากระจกอ่ะแล้วก็เดินออกมายืนอยู่อย่างเงี้ย
ยืนไปเลย
เหี้ยนานสัตว์ยืนนอนยืนนอนอย่างเงี้ยแม่งไม่หลับ เหี้ยมากเหี้ย จริง
bad trip bad trip
มันต้องข้อคิดของเรื่องเราพวกเราสามคนมันเรื่องมันเกิดมาจากเราไม่รู้นั่นแหละ
แต่
เราไม่รู้
เออ
แต่พอแบบ โอเคพอมันผ่านไปใช่ไหม ก็พยายามฝืนหลับ เอาฟื้นกลับมาแล้วก็แบบ ตื่นมาอีกวันหนึ่งอ่ะ กูคิดเลย ว่า กูทำเมื่อคืนเนี่ยกูทำไปทำไมวะ เมื่อวานอ่ะ
แล้วทำไปทำไม
กูจะดูดเยอะขนาดนั้นเพื่อเหี้ยอะไรวะคือมันได้ตั้งแต่ทีเดียวตั้งแต่ทีแรกแล้ว
อ่า
เออเออเออ
ถ้าทีแรกแบบที่แบบฟึบเดียวอ่ะ
จบ
มันจะเพลิน
คือกูน่าจะ perfect ที่สุด
เออ
ของโดสที่กูได้รับแล้วอ่ะ
อ่ะ
อ่า
เสือก
ไปเพิ่ม
มัน light แล้วมันเบามันหอมเว้ยมันกูไม่รู้ว่ามันจะฮิตแบบ
อ่ามันเบามันเบา
รุนแรงขนาดเนี้ย
ขนาดนี้
ก็เลยแบบไปอีกดอกนึงเฮียแล้วมันไม่แสบคอไม่อะไรเลยไง
อ๋อ
อ่า
มันแบบ
ละมุนละมุน
เนี่ยก็เป็นอุทาหรณ์ว่า
เออดูดาหรณ์
ขนาดดูดบ่อยๆยังพลาดพลั้ง
<laughs>
ถ้าเราไม่รู้
ก็ ใช่เพราะฉะนั้นก็ ระวังระวังก็ดูดเอาที่แบบพอประมาณ
คือจริงๆคนที่ดูเราอ่ะก็เชื่อแหละว่ามีสายเขียวเยอะแยะเต็มไปหมดดูดกันเซียนนู่นนั่นนี่เรากำลังพูดถึงคนที่เขากำลังจะเดินเข้ามาแต่เขาแบบอาจจะไม่มีความรู้อะไรเงี้ยเราก็แค่เหมือนแบบว่าเตือนในมุมของเรา
นี่ ใช่ เอางี้นะกูบอกเลยนะ
อืม
วงดูดปุ๊นเนี่ย ไม่มีการแบบต้องมาแข่งกันนะว่าแบบ ไม่เหมือนวงเหล้านะ กูรู้สึกว่าวงเหล้ามึงอาจจะแบบ ไอ้ชน
เออเออหมดหมดหมด
หมด ปุ๊นเนี่ย
อาจจะไม่ใช่ทุกคนอาจจะไม่ใช่ทุกวงแหละ
ไม่แต่ว่าแบบเปรียบเทียบไงแต่ปุ๊นเนี่ยมันไม่ได้เว้ยที่แบบ ไอ้ดูให้หมดดูให้หมดอะไรอย่างเงี้ยคือ มึงไม่รู้ว่าเขารับได้แค่ไหนเพราะฉะนั้นอย่าไปพุชอย่าไปแบบไอ้นี่เว้ยอย่าไปฝืนให้เขาต้อง
อืมก็จริง
คือมันก็ไม่ดีเว้ย
ใช่จริงๆทุกวงการนะฝากไว้เลยจริงๆแม้กระทั่งวงการดื่มหรือวงการปุ๊นก็แล้วแต่เราไม่จำเป็นต้องแบบไปพุชเพื่อนให้ต้องหมด
ใช่ หรือว่าไม่ต้องไปแข่งว่าแบบเฮ้ยกูดูได้มึงดูได้เยอะกว่าหรืออะไรเงี้ย
เออ ใช่
ก็เอาที่มึง รู้ว่าโอเคดูดกูแค่เนี้ยคิดแล้วโอเคแล้ว
เออ แล้วเรามา enjoy ด้วยกันดีกว่า
มึงยัง spend time ยัง enjoy กับ
เออ
สิ่งแวดล้อมรอบข้างได้
ใช่
แค่นี้ก็
แค่นี้
มีความสุข
ดีละ
ฝากชาวเปื่อยแล้วกันว่า ใครก็ตามที่พอจะมีความรู้เรื่องการ legalize กัญชาในประเทศไทยแบบละเอียดมาเล่าให้เราฟังหน่อย
อืมใช่
แบบ พิมพ์คอมเมนต์หรือว่าอะไรก็ได้
อืม
หรือถ้ารู้จริงๆนี่ไลฟ์คุยกันก็ได้นะ
ไลฟ์คุยกันได้โทร
อืม
เอออยาก
มาได้เลยแบบพี่
ดีเลย
รู้
ผมอยากเล่าเรื่องนี้มากพี่มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ต้องรู้จริงด้วยนะ
อันนี้คือเราไม่รู้แต่เราอยากรู้
อ่าใช่
ก็เลยแบบ คนที่ไทยน่าจะรู้ดีกว่าเรา
ใช่
แน่นอนโอเคไว้เจอกันใหม่
ฝากไว้ด้วยชาวเปื่อย
ไว้